และนี่เป็นนวัตกรรม ชาร์จไฟ DC รถไฟฟ้าเคลื่อนที่นะครับ โดยแบรนด์ P-Up นะครับ เป็น Power on Demand นะครับ ซึ่งหรือเราเรียกง่ายๆว่าเป็น Mobile EV Charging นะครับ โดยตอนนี้นะครับผมเองอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ ซึ่ง P-Up นั้นเป็น license ลิขสิทธิ์เดียวนะครับ ที่ทำ Mobile Charging ที่สิงคโปร์ ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับ ผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับ อย่างผมเองเนี่ยก็มีความสนใจอย่างยิ่งนะครับ เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจมากนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับทางเจ้าของบริษัท นะครับ ที่ทำธุรกิจด้านนี้ที่สิงคโปร์นะครับ เลยขอติดตามครับ เพื่อที่จะไปชมวิธีการครับในการนำรถไปชาร์จนะครับ จากลูกค้าที่ติดต่อผ่านทาง mobile ครับ จองเป็นแอปพลิเคชันมา แล้วแจ้งว่าต้องการให้ รถนะครับ EV ไปชาร์จนะครับ ให้กับรถ EV ของเขาทีหนึ่งนะครับ โดยรถคันนี้ก็เป็นรถที่ขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับ เมื่อกี้มีการเติมแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำไฟนะครับที่เป็นการชาร์จระบบ DC ด้วย ซึ่งต้องบอกว่า ขณะนี้นะครับเราตามมาแล้วเรามาถึงที่หมายแล้วครับ เป็นที่อยู่นะครับของเจ้าของรถนะครับ ต้องบอกว่าความเร็วในการชาร์จนั้นขึ้นอยู่กับ จำนวนนะครับ ความจุของแบตเตอรี่รถยนต์ ขึ้นอยู่กับ ความ สอดคล้องความอัปเดตนะครับของซอฟต์แวร์ของรถยนต์นั้นๆ ที่จะทำการ match กับระบบของ P-Up นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ที่สิงคโปร์นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็น mobile charging นะครับ ก็คือเป็นรถนะครับที่ มีแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จแบบ DC ได้และชาร์จได้รวดเร็วมากนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาชมนะว่าที่สิงคโปร์เนี่ยเขาทำอย่างไรนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นรถนะครับที่มี นวัตกรรมนะครับที่มีตัวที่เป็น EV Charge นะครับ ขนมาเป็น mobile เลยนะครับ แล้วก็ ลูกค้านะครับก็ติดต่อมานะครับ ก็ เข้ามานะครับ รถตู้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะครับ พร้อมชาร์จนะครับนี่ ครับ ก็จะสามารถทำการชาร์จ
9000L, right? Is one of this model. I see 9000L.
โอเคนะครับ นี่ก็อยู่ในคอนโดนะครับ เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยน โอเค อ่ะเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูเลยนะครับว่า โอเค กระบวนการเป็นยังไงบ้างครับในรถนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คอนโดนะครับเดี๋ยวเราจะมาหารถที่ นะครับทำการชาร์จนะครับ นะครับ โอเค What's your name?
Pardon?
Oh, okay. Nice to meet you. <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวดูว่า คันไหนนะครับที่จะทำการชาร์จนะครับ อันนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีที่สะดวกมากนะครับ ก็คือ เขาไม่ต้องไปเสียเวลาชาร์จนะครับ อยู่ในนี้ก็ มีรถตามเข้ามาชาร์จให้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง นวัตกรรมนะครับ เจอแล้วครับ นี่นะครับก็ คันนี้นะครับที่จะเป็นลูกค้านะครับที่ เราจะตามเข้ามาชาร์จนะครับ นะครับ นะครับเจอเป้าหมายนะครับก็ จอดขนาบเลยนะครับแล้วเดี๋ยวทำการชาร์จนะครับ ตอนนี้นะครับทาง คุณมาลันนะครับ ก็เตรียมตัวแล้วนะครับ ที่ ติดต่อนะครับ ลูกค้านะครับ เพื่อที่จะ ให้เขาเปิดนะครับ สามารถที่จะชาร์จได้นะครับ ก็จะเป็นการ connect กับลูกค้านะครับ เพื่อที่ทำการชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราดูกระบวนการด้วยกันครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับก็ต้องโทรบอกลูกค้าครับว่า มาถึงที่แล้วนะครับ แล้วก็ นะครับตั้งค่าซึ่งตัวนี้นะครับเป็น Mobile Charging นะครับ มีเป็นลิขสิทธิ์นะครับ รายเดียวนะครับ ที่สิงคโปร์นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีความสะดวกสบายมากนะครับ มีความสะดวกสบายมาก นี่นะครับ เป็น power on demand นะครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อติดต่อลูกค้าเนี่ยก็ต้องให้ลูกค้านะครับ เปิดล็อกนะครับ เพราะว่าจะได้ทำการชาร์จนะครับ ตอนนี้คุยกันอยู่นะครับ ซึ่งก็ต้องเป็นลูกค้าที่ใช้บริการนะครับในนี้นะครับ ต้องโทรบอกนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับว่า อันนี้ก็คือจะเป็น fast charge เข้ามาเติมนะครับ ซึ่งโอเคนะครับ กรณีที่อยู่ในประเทศบ้านเราเนี่ยก็อาจจะมีความสะดวกสบายมากขึ้นในกรณีที่ฉุกเฉินจริง ๆ นะครับ อยู่ตามร้านอาหารอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะชาร์จได้นะครับ ชาร์จได้ นะครับในความพิเศษของที่นี่นะครับ ก็คือว่า หัวชาร์จเนี่ยนะครับจะเป็นชาร์จพวกรถอย่างเช่น Nissan Leaf นะครับ Lexus นะรถญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีหัวอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับทีนี้ อีกหัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น CCS2 นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับนี่ ครับเดี๋ยวโทษนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ครับก็ ถ้าบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นMG ZEV BYD นี่ก็ได้หมดนะครับและนี่ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ นะครับก็สะดวกเรียบง่ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอดูตอนชาร์จนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ นะครับเจ้าของรถนะครับ สั่งงานในการเปิดรถเนี่ยผ่าน mobile นะครับ ก็เปิดได้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องมาเองนะครับนี่เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาล่ะคราวนี้เตรียมกระบวนการชาร์จครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็สะดวกมากนะครับ เดี๋ยวนะครับคุณมาลันนะครับก็ได้ทำการชาร์จแล้วครับนี่นะครับ เสียบเข้าไป ง่ายมากเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ สายเนี่ยค่อนข้างจะยาวนะครับ อย่างที่เราเห็นเนี่ยจอดรถนะครับ ห่างกัน นะครับ หลายช่องก็สามารถที่จะทำได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกระบวนการนะครับ นี่นะครับจะทำการสตาร์ทแล้วนะครับ โดย control นะครับก็ เดี๋ยวลองดูนะครับที่ทำงานนะครับ ใช้หัวชาร์จนะครับที่เป็น CCS2 นะครับ นี่นะครับ ทำการชาร์จ อันนี้จะเป็นไฟ นะครับ ไฟใช้เป็น DC
We got to restart. We got to restart because there's no yellow light.
โอเคนะครับ ขณะนี้นะครับก็ได้ทำการชาร์จแล้วนะครับ รวดเร็วมากนะครับ 17% แล้วนะครับ นี่ใช้เวลาแค่ นะครับ คือรถนี่มีอยู่ 17% นะครับ ที่เริ่มต้นนะครับ นี่ก็เป็น fast charge นะครับ fast charge ซึ่งต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นมากนะครับ แล้วก็เป็น service ที่เป็น mobile นะครับ สามารถที่จะ service ได้ทุกที่นะครับ ที่รถขับไปถึงนะครับ ครับ นี่นะครับ ขณะนี้นะครับที่มาที่รถนะครับก็ นี่นะครับทำการชาร์จอยู่นะครับทำการชาร์จอยู่ ในนี้นะครับก็จะมี การแสดงระยะเวลาให้เห็นนะครับ ตอนนี้ผ่านไป 1 นาทีนะครับ ก็ได้มา 1% แล้วนะครับ จาก 17% เป็น 18% นะครับ 1 นาที 40 วินาทีอย่างที่เห็นนะครับ นี่คือเวลานะครับ แล้วก็ กิโลวัตต์ที่ใช้ไปนะก็จะขึ้นให้นะครับว่า 0.62 กิโลวัตต์เห็นไหมครับ ในเวลา 1.6 นาทีนะครับ แล้วก็ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ารวดเร็วนะครับ รวดเร็วนะครับ ตอนนี้เราดูนะครับก็คือว่า ตัวของระยะเวลานะครับต้องดูว่า1กิโลวัตต์เนี่ยใช้กี่นาทีเราจะรู้เลยนะครับเดี๋ยวพอเต็ม1ปุ๊บจะทราบทันทีนะครับ ใกล้นะครับ แต่ว่าการชาร์จเนี่ยแรกๆมันจะเร็วนะครับ1กิโลวัตต์เนี่ยใช้2นาที40วินาทีก็คือเกือบ3นาทีนะครับในช่วงแรกนะครับไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องดูครับว่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จะเป็นเท่าไหร่นะครับในระยะเวลาที่ใช้นะครับ นะครับ ผู้ที่ใช้รถ EV ทุกคันนะครับผมเชื่อว่าปรากฏการณ์แย่งกันชาร์จเนี่ยมีแน่นอนนะครับ หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อยากชาร์จเต็มนะครับเพียงแต่ว่าเราคำนวณดูแล้วสมมติกำลังขากลับกรุงเทพเนี่ย ดูแล้วแบตเตอรี่เนี่ยมันน่าจะเฉียดฉิวพอดีเป๊ะ 0% เนี่ยจริงๆกรณีนี้ก็สะดวกนะคือว่าวิ่งเข้ามาเนี่ยเราเติมนะเราพอที่จะรู้ว่าเฮ้ยขอไปอีกสัก20กิโล30กิโลได้เท่าไหร่นะครับหลายคันเนี่ยเราคำนวณเปอร์เซ็นต์หรือกิโลวัตต์เราก็รู้นะครับอย่างนี้เรารู้ว่า เวลาประมาณ2นาที40วิเนี่ยนะครับจะเติมไฟฟ้าเนี่ยได้ ประมาณ1กิโลวัตต์นั้น1กิโลวัตต์ในรถแต่ละคันนะครับใช้เท่าไหร่หรือดูจากเปอร์เซ็นต์นะครับดูจากเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราไปดูนะครับ จาก4นาทีเนี่ยนะครับจาก 17% เนี่ยมา 20% นะครับ นั่นหมายความว่านะครับ ก็ใช้18 19 20 3% ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาประมาณ4นาทีกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปดูว่า 1% ปกติเนี่ยเราวิ่งได้กี่กิโลเมตร รถบางคันเหยียบเร็วๆก็ได้แค่3กิโลเมตรบ้าง4กิโลเมตรบ้างก็คำนวณได้แล้วครับมา 3% เนี่ยถ้าตีสัก3กิโลเมตรเนี่ยก็ต้องมีอย่างน้อย9กิโลเมตรแล้วนะครับแล้วแต่คำนวณเลยครับเราสามารถคำนวณดูที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับซึ่งเราเห็นแล้วเวลาเนี่ยนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ2กิโลวัตต์นะครับก็ นะครับใช้เวลา4นาทีกว่าๆนะครับ ถือว่าไม่นานนะครับ แล้วก็คราวนี้อัตราการเติมเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมาดูว่ารถแต่ละคันเนี่ยนะครับ มี ศักยภาพในการรับไฟแค่ไหนด้วยนะครับและช่วงเวลาเนี่ยช่วงในบางทีความเร็วก็อาจจะไม่เท่ากันแต่อย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่า นะครับ ยังก็ใน เปอร์เซ็นต์ที่20หรือ 3% เนี่ยยังอยู่5นาทีอยู่นะครับก็ต้องดูถ้าเป็น21ก็คือ 4% เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าโอเคใช้เวลา กี่นาทีนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะสามารถแปลงกลับไปเป็นระยะกิโลเมตรได้ครับแล้วเวลาใช้ไม่นานเลยนะครับน้อยมากนะครับแต่ดูนะครับจาก 17% ไปเนี่ยนะครับ21แล้วนะครับ คือพูดง่าย 4% เนี่ยใช้เวลา5นาทีนะครับใช้เวลา5นาที งั้น 1% เนี่ยก็คือนาทีกว่าๆนะครับ 1% นาทีกว่าๆณเวลานี้นะครับ แล้วก็นี่คือจำนวนกิโลวัตต์นะครับที่ใช้ไปนะครับ และนี่นะครับคือความสะดวกสบายนะครับ ที่เรามองเรื่องของ การพัฒนานะครับในส่วนเรื่องของการชาร์จนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่า น่าสนใจมากนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับ 22% แล้วนะครับ ก็คือจาก 17%เนี่ยมา 5% นะครับ ใช้เวลาประมาณ นะครับ 7 นาทีนะครับ 7 นาทีนะครับ และตอนนี้นะครับก็ไป นะครับ 3.7 กิโลวัตต์แล้วนะครับ ไป 23% แล้วนะครับ 23% แล้ว 6% ไปแล้วนะครับ ก็ยังใช้เวลาอยู่ประมาณ 8 นาที ถือว่าเร็วนะครับ ถือว่าเร็ว แล้วก็สะดวกแล้วกันครับสำหรับการที่เป็นอุปกรณ์นะครับที่เป็น DC Charge นะครับ DC Charge นะครับ ซึ่งเป็นการชาร์จที่ให้ความเร็วสูงนะครับ ที่ได้คุยนะครับกับทาง เจ้าของเครื่องนะครับ ก็บอกว่า คันนี้นะครับ อาจจะด้วยเราก็ว่าเร็วนะครับ แต่ด้วยซอฟต์แวร์ของรถเองเนี่ยนะครับ มีการเปรียบเทียบนะว่าถ้าใช้กับ BYD เนี่ยจะเร็วกว่านี้อีกนะครับทุกน่าเร็วกว่านี้อีกเท่าตัวนะครับ ก็เพิ่นว่าผมมาเนี่ยไม่ได้มีโอกาส จังหวะที่ได้เห็นการชาร์จกับ BYD นะครับ Atto 3เนี่ยที่นี่มีนะครับ ซึ่งโอเค ให้เห็นว่าความเร็วช้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์ของรถด้วยนะครับ ซอฟต์แวร์ของรถด้วยรถที่เอาเข้ามาชาร์จนะครับมีผลนะครับเมื่อกี้คุยกันแล้วก็บอกว่าจริงๆจะเร็วกว่านี้อีกนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเองก็มองว่าก็เร็วระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่ม BYD Atto 3 ก็จะเร็วขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งโอเคครับ ถือว่า นะครับ อันนี้ก็คือถือว่า เรียกว่านะครับ ช่วยได้เยอะประหยัดเวลาได้เยอะนะครับ เขาบอกว่าปกติเนี่ยถ้าชาร์จนะครับ เป็นกลุ่ม BYD เนี่ยเวลา 30 นาทีเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับจะขึ้นไปถึงประมาณ 80% เลยครับ นะครับหลักๆนะให้เราดูที่กิโลวัตต์เป็นหลักนะครับ นะครับ แล้วก็เพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับขนาดความจุของแบตเตอรี่ในรถแต่ละคันด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเรียกว่าซอฟต์แวร์ของรถแต่ละคันด้วยนะครับ ก็มีผลนะครับต่อระดับความเร็วนะครับ อันนี้คือผมคุยในเบื้องต้นจากประสบการณ์ของ นะครับคุณมารันที่ชาร์จประจำนะครับ ในสิงคโปร์นี้นะครับ ก็ ถือว่าน่าสนใจมากครับ น่าสนใจมากครับ ครับก็ถือว่านะครับวันนี้เป็นประสบการณ์นะครับ ได้มาดูนวัตกรรมนี้ถือว่าดีมากครับ แล้วก็เชื่อว่า นะครับ ถ้าท่านใดดูแล้วคิดว่า ในไทยน่าจะมีแบบนี้บ้างนะก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับ เพราะว่าดูแล้วก็ในมุมมองผมเองก็น่าสนใจครับ แล้วคิดว่า ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ในกรณีที่เรียกว่าเวลาเราขับรถเนี่ยครับ ไปถึงจุดที่มันจะต้องชาร์จแล้วมันแย่งกันชาร์จเนี่ย ถ้ามีตัว mobile charging อย่างน้อยเนี่ยเราเติมก็พอวิ่งไปถึงจุดที่เราควรจะไปได้เนี่ยผมว่าไอ้ตรงนี้สำคัญที่สุดไอ้ตรงระยะสุดท้ายนะครับ last mile ที่เราจะไปเนี่ยนะครับ มันมีผลมันนี่มันขายกันอยู่ 5 กิโล 10 กิโลนะครับ เราชาร์จแค่พอไปได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าโอเคค่าบริการอาจจะมีสูงขึ้นมาหน่อยเพราะมันเป็น mobile มันต้องวิ่งมาด้วยนะครับ แต่รถคันนี้ก็เป็นรถ EV ด้วยนะครับ ก็ต้องลองดูครับว่า มาในไทยจะมีประโยชน์ไหมจะสามารถปรับประยุกต์อะไรใช้ได้หรือไม่นะครับ ในคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ ในเรื่องของ EV ต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมก็อาจจะพยายามลองทำคลิปในมุมนี้ดูบ้างนะเพราะว่านี่ก็คือเป็นอนาคตในปัจจุบันประเทศไทยก็มีการลงทุนในด้านของรถ EV อยู่มากพอสมควรเลยนะครับ ก็เชื่อว่าอาจจะมีประโยชน์นะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่เป็นเรื่องอะไรที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของรถ EV นะครับ ก็จะเอามานำเสนอนะครับ แบบ สบายๆภาษาลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะครับ ถือนะครับว่าเป็น อีกนวัตกรรมหนึ่งนะครับที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ซึ่งคิดว่าในเมืองไทยเนี่ยก็อาจจะสามารถมาประยุกต์ใช้ได้ เพราะตอนนี้ยอดของผู้ที่ซื้อรถ EV นี่มีจำนวนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ปัญหาสำคัญเนี่ยคือตัวระยะสุดท้ายที่จะไปถึงเนี่ยบางทีแบตเตอรี่มันขาดอยู่นิดๆหน่อยๆหรือมันเกิดความไม่มั่นใจเสียวนะที่ว่าจะ ขับไปถึงเนี่ย เรามี mobile เข้าไปเติม แค่พอไปถึงจุดที่เราโอเค หรือปลอดภัยหรือที่พักที่สามารถชาร์จต่อได้ผมว่าอันเนี้ยก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง แต่ว่าในเรื่องของราคาจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะมันอาจจะแพงกว่าการชาร์จปกติ เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่า on demand วิ่งมาหาผู้ที่มีความต้องการจริงๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับ EV นะครับผมก็จะนำเสนอใหม่นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับที่เป็น Mobile Charging นะครับ P-Up ของที่สิงคโปร์ครับ